ขณะนี้เป็นเวลา7 โมงกว่าๆนะคะ ป้าจ๋าเพิ่งจะตื่นเมื่อกี้นะคะ
น้องจ๋า
จ๋า
คนอื่นเขานอนตรงไหนกันบ้างน้องๆเจ๊อะ
เนี่ยมีเรานอนกันอยู่3 คนเนี่ย
เหรอ
<laughs>
แล้ว เขาใส่ลุงจิ๊ดไปไหนกันล่ะ
อยู่บ้าน
นี่ที่ไหนอะ
อันนี้เรามาข้างนอกกัน
นี่ที่ไหน
เรามาต่างจังหวัด
เหรอโอเค
จ้า
เธอบอกกับฉันดีๆนะ เดี๋ยวเรากลับบ้านกันเมื่อไหร่
เดี๋ยวเรากลับบ้านกันเมื่อไหร่เหรอ น่าจะอีกประมาณ2-3 วัน เดี๋ยวน้องจ๋าก็พาป้ามาเที่ยวเนี่ย แต่น้องจ๋าเขาอยู่อีกห้องนึง
เหรอเดี๋ยวก็ไปใครล่ะน้องจ๋าคือใคร
น้องจ๋าคือใคร น้องสาวป้าไง
ใส่ลุงเหรอ จิ๊ดเหรอ
ไม่ใช่ พี่สายลุง พี่สายลุงกับพี่จิ๊ดอยู่บ้าน
แล้วใครละมา
เดี๋ยวหนูพาป้าไปเจอ
โอเค
เดี๋ยวพาไปเจอน้องจ๋า
พูดกับเจ๊ดีๆนะเนี่ยดีมาก
เจ๊เข้าห้องน้ำไหม
เข้า พาเจ๊ไปหน่อยที่อยู่ไหนอะ
น่ะ อยู่ข้างหลังป้าน่ะ ป้าพับที่นอนเสร็จยัง
นี่พักหมดแล้ว
นี่
นี่ก็เรียบร้อยแล้ว
พับเรียบร้อยเลย
พี่โนดเคยพูดกับเรานะ คุยกับตำรวจไว้เยอะแล้วนะรัตนา เขาพูดกันเขาจะมาเขาจะคอยดูกัน ทำไมเงียบบ้านเงียบจังเลยเนาะ
ไม่มีใครอยู่เลย
หรอแล้วเราจะกลับกันเมื่อไหร่ล่ะ
ใช่ อีก2-3 วันป้า
แล้วมาทำไมล่ะ
เขามาทำงานกัน
หรอ
แล้วก็พาป้ามาเที่ยวด้วย
โอ้ เธอนะพูดดีกับเจ๊มาก เจ๊จะสวดให้เธอเป็นชีวิตจิตใจเลยนะ เรามีพี่ชายพี่สาวที่งดงาม พี่โน่เป็นตำรวจ
เจ๊จุกเย็บผ้า
เออ
เจ๊วาสนาหาบของไปขาย
ใช่ชีวิตจริงเรา ที่จริงชีวิตจริงเจ๊อยู่บ้านนะ ขายของบนบ้าน พระสงฆ์กับซิสเตอร์ที่วัดท่านเรียกเจ๊ไปคุยให้ความมั่นคงเลยล่ะ มีอะไรให้บอกนะเพราะตำรวจมาถามกับเจ๊ กับพระสงฆ์มากขึ้นเลยเนี่ย เขาแบบว่าเขาคอยจุนเจือ พี่โน่เป็นตำรวจ นี่ตอนนี้ข้างนอกมีใครนอนนะน้อง
ตอนนี้เราอยู่ที่โรงแรมแห่งหนึ่ง
เหรอ
ในจังหวัดโคราช
จ้า ดีแล้วเดี๋ยวเรากลับบ้านกันเมื่อไหร่
อีก 2-3 วัน
แล้วมากันทำไมอ่ะ
มาทำงานจ้ะ แล้วก็พาป้ามาเที่ยวด้วย
โอเคเธอพูดดีกับเจ๊มาก เจ๊ไม่ทิ้งคุณเลยนะชีวิตจริงเจ๊รู้ดีๆนะในบ้านอ่ะ
ป้าเข้าห้องน้ำก่อนปะ
ไปไปพาเจ๊ไปเลย เจ๊ไม่รู้ทิศเลย
เดี๋ยวขออนุญาตพาป้าเข้าห้องน้ำก่อนนะคะ เดี๋ยวมาดูกันต่อนะคะ
อื่นมีคนนอนไหม
มี
มีไหม
มีค่ะ
จ้ะจ้ะ
ป้
จ๋า
าอยู่บ้านเวลานี้ป้าทำอะไร ตอนเช้า
ชีวิตจริงเหรอเจ๊นะเป็นเจ๊จำเจ๊จุกเจ๊วาสนาในมโนดได้หมด ทำงานบ้านกันแหละขายของบนบ้านเต็มเลย คนมาซื้อกันเยอะเลยเราก็ช่วยขายของกับใส่ลุงกับจิ๊ด พี่โน้ตเป็นตำรวจ วันวันหนึ่งตำรวจมาที่บ้าน มา คุยกับพี่โน้ตกันเยอะเลย และให้คำความหวังในบ้านกับมนุษย์ในบ้าน ลูกพ่อลูกแม่เขาอะ
ป้านอนต่อก็ได้นะ
เออจ้ะเดี๋ยวเจ๊มัน แล้วอีกคนไปไหนล่ะ
เนี่ยอยู่เนี่ย
นอนอยู่เหรอ
ข้างหลังหนูเนี่ย
นอนอยู่เหรอ
เนี่ยอยู่ข้างหลังหนูเลย
เออเหรอ มันนั่นแล้วมองไม่ค่อยเห็น มีห้องอื่นยังมีคนนอนไหม
มี
เป็นน้องเจ๊หรือเปล่า
ไม่ใช่จ้ะ น้องเจอยู่บ้าน
นี่ที่อื่นเหรอ
จ้า
แล้วเราจะกลับกันแล้วเปล่า
อีก 2-3 วัน
ทำไมไม่อยู่นานล่ะ
มาทำงานจ้า
โอ้
แล้วก็พาป้าจ๋ามาเที่ยวด้วย
อืม เธอพูดดีกับเจ๊
ป้านอนต่อเถอะ
เออ
เขาออกตอนเที่ยงนู่น เดี๋ยว เหรอ เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งค่อยอาบน้ำกัน
จ้ะ โอเคแล้วก็กลับกันเหรอ
อืม
เธอดีกับเจ๊มากเจ๊จะไม่ลืมเลยนะชีวิตเนี่ยเจ๊รู้ชีวิตจริงของบ้านเจ๊ดีนะ เจ๊จุกเจ้านะรักเรามากเลยนะ ให้ความหวังไว้เยอะเลยพาเราไปคุยกับพระสงฆ์ที่วัด แล้วฝากพระสงฆ์ กับซิสเตอร์กันเลยนะ ให้คนแถวนั้นคอยมองเรา เพื่อนพี่น้องตำรวจเยอะเลย นี่ห้องอื่นยังมีคนใช่ไหม
มี
นี่เป็นบ้านเช่าเหรอ
โรงแรมจ้ะ
เออใช่ใช่ใช่ เธอดีกับเจ๊มาก พูดดีมาก ชีวิตจริงเนี่ยเจ๊ เป็นคนดีนะพระสงฆ์กับซิสเตอร์เรียกตัวเราเสมอไปคุยที่วัด ให้ความหวังให้หมดเลย ตำรวจเยอะเลยเพื่อนพี่โนด กวักมือเรียกเราเลยพูดกับเราเลยนะ เดี๋ยวเรากลับกันหรือเปล่า
ไปต่อ
อืม
ตอนแรกหนูจะถ่ายให้พี่ๆดูว่าถ้าป้ารัตนาแกนั่งคนเดียวเนี่ย ตอนแกตื่นนอนแกจะพูดอะไรหรือเปล่า แต่ว่าปรากฏว่าแกเห็นว่าหนูตื่นแล้วแกก็เลยมาคุยด้วย ก็เลยเป็นคลิปอย่างที่พี่ๆเห็นนะคะ ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่เข้ามาติดตามนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
โอ้ย